สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่พาราไดซ์นะครับ วันนี้เราจะมาสวนหลวงรเก้าแบบมา เดินเล่นมาแบบดูนกดูไม้แบบชิลๆนะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผม คนค่อนข้างจะเยอะนิดนึง แต่ว่าอากาศดีมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าในสวนหลวงรเก้ามีอะไรกัน เดี๋ยวตอนนี้เข้าเซเว่นก่อนครับผม เราจะมาหาเครื่องดื่มกินก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ง่วงมาก กินอะไรดีนะ แล้วเราก็จะเอาเครื่องดื่มไปกินที่สวนด้วยแบบชิลๆ เอาเป็นชามาแบบ ผู้ดีอังกฤษแบบเก๋ๆเนาะแบบจิบชายามบ่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคงั้นเอาเป็นชา ชามันก็ต้องคู่กับแซนด์วิชหนึ่ง ครับ โอเค ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปเลย โอเค let's go คันละสิบ จอดรถตรงไหนครับ วันนี้อากาศดีมาก ฉันบอกเลยเธอเอ้ย ไม่มีแดดแล้วก็ไม่มีฝน ช้ำ ที่จอดรถกว้างมาก เยอะมากที่จอดรถ โอเค เราจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะครับผม ชุบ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 ฉันเลือกตรงนี้แหละ โอเค อ่ะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่สวนหลวงรเก้าเรียบร้อยแล้ว คือตอนนี้คือเดินชิลคนเดียว คือก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เดี๋ยวขอวนดูก่อน คือสวนหลวงรเก้าเนี่ยคือมีเนื้อที่คือเยอะมากๆ คือประมาณห้าร้อยไร่เลยนะครับ เฮ้ย ฉันเห็นตัวอะไรอีกแล้ว ฉันเห็นอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปดู เหี้ยมาก อันนี้คือเหี้ยจริง เห็นอีกแล้ว นอน ไม่ชีนอน ไม่ชีนอน มันชีชิลมาก ชีจะลงน้ำแล้วดูดิ เห็นปะ ไปไหนแล้วนั่นไง นั่นไง คือเยอะมากคือน้องเยอะมากเลยอ่ะ และน้องอยู่กันแบบว่าชิลๆอ่ะ โหย แองจี้ แองจี้แน่ๆ แล้วให้ดูบรรยากาศตอนนี้คือแบบ ฉ่ำมาก ตรงจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ต้องซื้อตั๋วใครใครที่อยากจะ พายเรือถีบเรือแบบเป็ดตัวนี้นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ มีร้านอาหารด้วยนะครับตรงนี้ มีกิจกรรมอะไรให้ทำกันเยอะแยะเลยนะครับวันหยุด ค่าเช่าเรือสี่สิบนาทีลำละหกสิบบาทนะครับผม
Wow.
เคลื่อนเรือตรงนี้ ก็มีชูชีพมีอะไรให้นะครับ สับๆปลอดภัยแน่นอน ฉันคงไม่ถีบค่ะฉันกลัวฉันมาคนเดียววันนี้ถ้าฉันไป ติดอยู่กลางน้ำคือฉันก็ไม่ไหวนะคะ คือบรรยากาศคือแบบค่อนข้างดีมากเลยคือแบบเป็นอะไรที่ชิลแบบ คือมันก็เหมือนอยู่ในเมืองเลยใช่ไหมครับผมคือพื้นที่นี่ใหญ่มากประมาณแบบ ห้าร้อยไร่อ่ะห้าร้อยไร่คือสวนหลวงรเก้านี่คือใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วครับผมในกรุงเทพนี้
Wow.
สวยมากดูดิ โอ้ฝูงเป็ดเริ่มออกแล้วจ้า เฮ้ยน่าสนุกอ่ะ เสียดายมาคนเดียวอ่ะเออดูดิ ทุกคนดูดิ ไปเป็นคู่เลยอ่ะเออแรงมาก สวนหลวงรเก้านะครับเกิดจากการร่วมมือกันของหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงภาคเอกชนภาคประชาชนด้วยนะครับเพื่อที่ให้เกิดสวนขนาดใหญ่ขนาดนี้ เพื่อที่จะถวายกับในหลวงรเก้าในโอกาสครบรอบห้ารอบของท่านนะครับผมตั้งแต่ปีสองห้าสามศูนย์เลยครับผมโอ้นานมาก
Wow.
คือเข้ามาแล้วก็คือไม่ต้องกลัวหิวเลย ทางสวนก็จะมีแบบร้าน <laughs> สวัสดีครับ มีร้านขายน้ำขายอาหารเนี่ย บริการนะครับ คือไม่ต้องกลัวหิวไม่ต้องพกน้ำมาเลยทีเดียวนะครับผม สามารถเข้ามาซื้อข้างในได้เลยครับผม ฉันจะบอกเลยว่าที่นี่คือเหมาะมากๆสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดชิลๆ มาคนเดียวก็ได้มากับครอบครัวก็ดีครับ เพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยคือจัดสรรไว้แบบคือมีพื้นที่นั่งกินนั่งแบบชิลมีพื้นที่แบบปูเสื่อนะครับผมคือเหมาะมากๆแล้วนู่น มีเรือปั่นเป็นครอบครัวคือชิลเวอร์คือฉันบอกเลยว่าคือชิลเวอร์คือมานี่คือฮิวใจได้แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม ถ้าถามว่าเหงาไหมก็ไม่เหงานะ ก็เรามีเพื่อนนี่ไม่ได้มาคนเดียวนี่ นี่ไง โอ้โห เหี้ย นี่มันป่าอเมซอนชัดๆเลยทุกคน
Wow.
โอ้โหเขียวมาก ดูดิ กูว่าเราต้องเจออนาคอนด้าแน่นอนเลยดูดิ สวยมาก ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ คือเข้าใจนะว่าแบบมาทำ vlog คนเดียวแต่ว่าคนเดียวก็คือเหงาจริงๆค่ะเวอร์เหนื่อยเวอร์ คือ moment นี้ถ้าแบบมีแบบผู้ชายมาเนาะปั่นจักรยานมาแล้วแบบชวนฉันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หาได้ปฏิเสธไหม ความสวยอะเนาะแม่เนาะ แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่มีค่ะ เหนื่อยมาก คือตอนนี้เดินมาประมาณแบบ เกือบชั่วโมงแล้ว คือหิวด้วยตอนนี้คือประเด็นคือหิวแล้วหาทางออกไม่เจอกูมาทางไหนเนี่ย คืออย่าให้ฉันเจอแกนะ ไอ้พวกปลาหมอคางดำ อย่าให้รู้นะว่ามันอยู่แถวนี้ ถ้าฉันรู้อะฉันจะไม่ปล่อยพวกเธอไว้แน่นอน ฉันบอกเลย ฉันขอสำรวจหน่อย อย่าให้เห็นนะ มีปลาด้วยทุกคน ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะคะ ตะเพียนนะคะ ตะเพียนนะคะ น้องหายไปแล้ว เฮ้ยทุกคน เราเจอกิ้งกือ ไอเต้ากิ้งกือเฮ้ย น้องน่ารักกันน้องมีหลายขามากเวอร์ เฮ้ยขนลุกอยู่นะ ฮัลโหล Hello อู้ คือจะบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยคือสิ่งแรกที่สังเกตเห็นได้ชัดเลย คือธรรมชาติสูงมาก คือแบบมีสัตว์มีนกมีกิ้งกือมีไส้เดือนแบบว่า อยู่กันเต็มเลยครับผม ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์คือถือว่าแบบ นี่ชอบมากเลยที่ทำให้แบบมีในเมืองของเราอะมี เรียกว่าธรรมชาติอย่างน้อยๆก็คือให้เราได้ดูให้เราได้ฮีลใจอะครับเพื่อนๆ เฮ้ยนี่คืออะไรอะ นี่คืออะไรอะ คือน้ำท่วมไปแล้วครับทุกคน คือเหมือนเขาปิดอะดูดิ เหมือนเขาปิดไม่ให้ไม่ให้เข้าน่าจะนานแล้วครับผม ดูเวงอยู่นะแม่ดูเวงอยู่นะ ทุกคน กิ้งกือตายอ่ะ เหมือนน้องโดนเหยียบหรือว่ายังไงอ่ะ ดูดิ ทุกคนเราคือเวลาเรามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยธรรมชาติอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบสภาพแวดล้อมแม้กระทั่งสัตว์นะทุกคน เราต้องแบบเดินระมัดระวังมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเรามาที่ของเขาอะ เฮ้ยเศร้าอะ
Wow.
ไปกันต่อค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นมดเนี่ยทุกคนดูดิ ไม่รู้น้องมาจากไหนเราจะปล่อยน้องไป ไปละ หนูอย่าทำอย่างนั้นสิลูก ไปลูกไป ไปสิคะลูก ไปสิ คือตอนนี้เริ่มเหนื่อยมาก คือจากนักท่องเที่ยวคือเริ่มเริ่มแบบกลายพันธุ์เป็นแบบผู้ประสบภัยแบบเต็มตัวแล้ว ฝนก็จะมา ฝนจะตกแล้วค่ะ ยังไงดี ฝน ฝนก็จะมาเดินก็ยังไม่ทั่ว นี่บอกเลยนะว่ายังไม่ถึงครึ่ง คือเดินยังไม่ถึงครึ่งจริงๆ
Wow.
คือไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหน เราเจอแผนที่ เราดูแผนที่ก่อน โอเค เราอยู่ไหนตอนนี้ เราอยู่ไหนดูยังไง มันคือยังสวนจีนอยู่ตรงนี้ สวนจีนเราอยู่ตรงนี้เราอยากไปตรงนี้มาก ตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะ อันนี้สวนกำแพงเมืองหินกำแพงหิน สนามลาดศาลา จวงแต่ คือยังไงอ่ะ แล้วแล้วเราดูดูยังไงคือความโง่อะเนาะ ความโง่ของกระเทยคืองงมาก คืองงมากคือดูอะไรไม่เป็นเลย กูอยู่ไหนตอนนี้สวนน้ำแน่เลยฉันว่าต้องเป็นนี่ you are here โอ้โหนี่ไง นี่ไงทุกคนเราก็จะเดินตรงไปเราจะไปสวนจีน Chinese Garden โอเค here we go ทางไหนเอ่ย น่าจะทางนู้น ทุกคนฉันเหนื่อยมากเลย ศาลาจีน เฮ้ย เจอแล้ว วันอาทิตย์ที่สดใสของฉัน โอ้โห โอ้โห ทุกคนดูดิ ความสู้ชีวิตดูดิ ดูดิ ดูดิ ดูดิทุกคน เยี่ยมมาก ทำไมทำไมตรงนี้ เยี่ยมมาก ว้าย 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 ฉันติด ฉันติดอยู่ท่ามกลางคนโตไหม ฉันไปไม่ได้ทุกคน ฉันนะ ทุกคน เอาไงดี โอเคไปต่อค่ะ สู้ ไป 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 ถึงแล้ว เยี่ย เยี่ยมมาก What? ปิดปรับปรุงเฮ้ย คือฉันดันด้นมา ฉันเดินมาจากฝั่งนู้นคือไกลมาก แล้วมาถึงคือปิด ทุกคนมันปิดแล้วมันปิดปรับปรุงคือยังไง คือยังไง ฉันไม่มีแรงเดินต่อแล้วตอนนี้ คือฉันสามารถเรียกโบมาได้ไหม ฉันสามารถได้ไหม ยังไง แอบเห็นทุกคน เห็นอยู่นิดนึง ดูดิ ช่วง นั่นไงทุกคน ความปัง ความปัง โฮ้ยเสียดายมากทุกคนคือแบบ คือดูรีวิวมาคือสวยมากคือสวนนี้คือสวยมาก แต่เรามาถึงแล้วเรากลับอด เออบุญฉันใช้หมดไปกับอะไร เฮ้ย ต้องหาทางกลับแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าคือฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยมาก คือฉันไม่สนใจแล้วสวนนงสวนนกสวนส่งปรึกษาไม่เอาแล้วค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนฝั่งตรงข้ามของสวนจีนนะครับผมซึ่งเรามองไปทางนู้นเราจะเห็นศาลาใช่ไหมครับ คือสวยมากคือเราเห็นในรีวิวแล้วแหละว่ามันสวย เราเลยอยากมาครับผม ดูดิทุกคน และตรงด้านหน้าเขาปลูกต้นไม้ทุกคนดอกไม้อะดูดิ สวยมาก ดอกอะไรอะ โอ้ มีความทิวลิปอยู่นะทุกคน คือเราอยากเข้าไปในสวนนั้นมากเลยอ่ะ สักแมตช์นะแม่เนาะ ทุกคนดูต้นไม้ดอกไม้ครับมันคือดูเผินๆคือมันแบบเหมือนทิวลิปนะ สวยมาก <laughs> น้องขับจักรยาน อิจฉาเลยคือเราไม่มีจักรยาน คือเราเหนื่อยมากแล้วตอนนี้ ดูดิ มาแล้ว ถึงแล้วแค่นี้ก็โอเคแล้ว ตอนนี้เริ่มหิวค่อนข้างหิวมาก <laughs> ฉันหิวมาก ฉันคิดได้ว่าฉันเพิ่งซื้อเอ่อแซนด์วิชก่อนก่อนก่อนเข้ามาทุกคน ฉันจะหาที่กินแซนด์วิชแบบฉ่ำๆในส่วนนี้ เขาให้กินได้ไหมอะทุกคน ฉันว่าน่าจะได้นะ เป็นแค่แซนด์วิชนะ เนาะ เดี๋ยวเราหาที่กินข้าวกันทุกคน เหนื่อยมากค่ะทุกคน ขอกินก่อน ไม่ไหวละ คือตอนเนี้ย แต่ละคนคือแต่งตัวฉ่ำมากเลย รอบตัวกู ชุดขาวด้านนี้ชุดขาว โบขาว
Wow.
พร้อมช่างภาพส่วนตัวหนึ่งคนแบบแมทใหญ่ๆเลยแมทนี้ฉันว่า
Wow.
แมทใหญ่เลย ฝั่งนี้ใช้ย่อย ธีมการ์เด้น ผ้าปูมาเต็ม พร้อมกับตะกร้าปิกนิก แซนด์วิชมันหนึ่ง โอเครู้เรื่อง กูผู้กินแซนด์วิชเซเว่น มาคนเดียว โคตร alone ล่าสุดข้างหลังกู ธีมคู่รัก สวีทเวอร์ กูบอกเลย สีชมพูไม่ใช่สีเขียวค่ะ กูเห็นแต่สีดำ ดูดิ ไปดีกว่าค่ะ ไม่อยากเป็นก้างขวางคอเขาเนาะไปตอนนี้คือบรรยากาศประมาณบ่ายโมงนะครับผม คนก็ยังเยอะอยู่นะครับผม คือเยอะขึ้นเรื่อยๆ คือคนแบบออกมาแบบปั่นเรือเยอะมาก คือ เริ่มออกมากันแล้วครับผม ชิลมาก โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็น่าจะกลับแล้ว เพราะว่าร้อนมากแล้วครับตอนนี้ แดดเริ่มออกแล้ว ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าคนก็บางคนก็เพิ่งมากันครับผม คนเยอะเรื่อยๆครับผม แต่ว่าเราคือพูดไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คือกินแซนด์วิชไปอันหนึ่งคือเอาฉันไม่อยู่ค่ะ ฉันต้องตามสั่งเท่านั้น พิเศษ ใส่ไข่ฉ่ำๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว
Wow.
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมกดไลค์กดคอมเมนต์กด sub แล้วด้วย เพราะว่าเราอยากเป็นยูทูบเบอร์
Wow.
โอเค ยังไงพบกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วเฮียเฮียมากอีกนิดเดียว ไม่ขึ้นมาลูกขึ้นมา โอเค เท่านั้นเลย
Wow.
ตอนนี้เราแวะซื้อข้าวกลับไปกินนะครับผม ซึ่งก็อยู่หน้าสวนหลวงนี่แหละ จะมีของกินขายเยอะมากนะครับผม ก็ลองเลือกซื้อกันได้ ส่วนเรา เท่านั้น ตอนนี้ก็คือตามสั่งเท่านั้น โอเค ไปละ